จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตรายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นค่ะทุกวันศุกร์นะคะ6 โมงถึง1 ทุ่มครึ่งค่ะ อยู่กับมวยแล้วก็อาจารย์เลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ใช
ขอต้อนรั่บเข้าสู่ครอบครัวของ Miracle Channel ครอบครัวหัตถจิตชีวิตที่ลิขิตได้ด้วยลายเซ็นครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเราต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
ครับ
วันแรกของปี 2558 นี่เอง
เมื่อเช้าไปทำบุญมาชื่นใจมากทำบุญไม่พอนะฮะ
ค่ะ
ยังระลึกนึกถึง บุญคุณของท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะเขาต้องใช้คำว่าบุญคุณได้สร้างพระ
ค่ะ
ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆตลอดปีที่ผ่านมาปี 57 นะครับ
ค่ะ ใช่คือปีที่แล้วนี่คือต้องบอกว่าเป็นปีที่ได้เดินตามสายบุญของครูเยอะมากทั้งสร้างโบสถ์ทั้งสร้างพระแล้วก็พระศิวลี
ครับเยอะมาก เป็นร้อยกิจกรรมพิธีสายบุญ่นะครับสำคัญยิ่งและโดยเฉพาะหลากหลายคนนะฮะที่อยู่ในครอบครัวของเราก็จะทราบว่าเวลามีบุญมีกุศลเนี่ยพวกเราพร้อมจิตพร้อมใจกันไป
ใช ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันในดวงจิตดวงใจครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการสร้างบุญหนุนทรัพย์รับโชคแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ยันต้นปีนี้เลยน้องมวยครับ
โอ้โหนี่วันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมกันแบบว่าด้วยสิ่งดีๆนั่นเองนะคะแต่ว่าเมื่อเชื่อว่าเจอหน้าอาจารย์แล้วเนี่ยหลายๆคนอยากจะขอพรอยากจะได้ยินบทกลอนดีๆแล้วบทเขาเรียกขอพรจากอาจารย์นี่เอง
ครับ ฮะ ครับ ขอพรใช่ไหมครับ ได้เลยครับผมก็เตรียมพรท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้พรนี้ค้ำชูอุดหนุนนะฮะดูแลครอบครัวท่านไม่ว่าเรื่องการเงินการงานโชคลาภนะครับในนามของครอบครัว Miracle Channel ในนามของมูลนิธิสาธรรมในนามของครอบครัวหัตถจิตในนามของพิธีกรแล้วก็ผู้ร่วมดำเนินรายการของเรานะฮะขอให้แฟนรายการทุกท่านนะครับได้รับพรแห่งปีใหม่นี้ด้วยเทอญสวัสดีปีใหม่ใจสุขสันต์ให้ยึดมั่นทำดีไม่มีศูนย์ให้มีธรรมนำจิตคิดเกื้อกูลให้จำรูนรุ่งเรืองเรื่องการงาน
ค่ะ
ปรารถนาสิ่งใดให้สมหวังมีพร้อมพรั่งสมบัติพัสถานสุขภาพแข็งแรงยิ้มแฉ่งนาน สุขสลานท่วมท้นกุศลบุญเอาละครับ ทุกสายบุญสายกุศลกันท่านผู้ชมทางบ้าน ขอน้อมอนุโมทนาบุญรวยเงินลาภล้นพ้นภัยตั้งแต่ต้นปีกันเลย
นี่สาธุ
อันที่หนึ่ง ให้เด็ดเดียว
ค่ะ
ถ้าไม่มีตังขอให้มีตังใช้
อ๋อ
ถ้าไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้เด็ดเดียว
อ้าว
ถูกคู่เดียวก็ยังดี
ค่ะ
นะใบแรกขอเป็นทุกท่านที่รายการ
สาธุหนูนั่งอยู่ด้วย
แต่ที่สำคัญ ให้มีนะครับ เราอยู่ในใจ
อ่า
นะฮะเพียงคนคนเดียว
ค่ะ
สองคน
สองคนไปด้วย
นะอยู่ในใจต้นปีชมรายการอย่างนี้อย่าเปลี่ยนช่อง
ค่ะ ใช
ชมครอบครัวมิราเคิลของเราหลากหลายรายการเรื่องราวดีเยอะ
่ ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้รับรองนะคะว่ากิจกรรมหรือแม้กระทั่งเนี่ยงานบุญที่คุณผู้ชมจะได้ร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยมีมากมายจริงๆ
ครับ ครับ
คือปีที่แล้วว่าสร้างบุญเยอะแล้ว